นานแค่ไหนแล้วครับที่พวกเราต้องทนอยู่กับสถานการณ์แบบนี้
สถานการณ์เป็นไปตามการคาดการณ์เมื่อไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศเป็นคนแรก โดยผู้
นานแค่ไหนแล้วครับที่พวกเราต้องทนอยู่กับเศรษฐกิจแบบนี้
วิกฤตเศรษฐกิจโควิดเนี่ยน่าจะหนักกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อตอน
เนี่ยตั้งแต่เช้ายังขายไม่ได้เลย
ลำบากครับมันลำบาก
นานแค่ไหนแล้วครับที่พวกเราต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงแบบนี้ เมื่อไหร่เวลาเหล่านี้จะผ่านไป หรือมันคงเป็นเพราะ
เพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอข้อมูลกันบ่อยครั้งว่าในกลุ่มของผู้ใหญ่รายที่มีอาการหนักเนี่ยมักจะแสดงอาการเหมือนผู้
สุขภาพดีแข็งแรงดีแต่ก็มีเชื้อนี้อยู่ในร่างกายเช่นเดียวกันถือว่า
ต้องร่วมมือการกักตัวไว้ก็ดีหนึ่งก็คือเราสามารถจะได้รับการรักษาอันที่สองก็คือเราไม่แพร่กระจายโรคไปให้คนอื่น
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วโลกสูงกว่า 20 ล้านคนแล้วนะคะ
<laughs> โควิดบ้าเลย ทำอะไรค้าไม่ได้ โอ้เพ้อเจ้อจริงๆ อุ้ย ออกไปโกงดีกว่าเว้ย
เพราะยังมีคนแบบนี้อยู่ ช่วงเวลาร้ายๆเลยไม่ผ่านไปสักที
เออใครวะ น้องใครเนี่ย เออ เจอ
มามั่วสุมกันแบบนี้ แล้วไม่มีการใส่แมสป้องกัน ผมคิดว่ามันดูเห็นแก่ตัวมากเลยนะครับ
เออ เออ
พวกพี่รู้ไหมครับ ตอนนี้ประเทศไทยต้องตกอยู่ในสถาน
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ บอกไม่ใส่ไงอึดอัดเว้ยพามอยู่ได้ เป็นหมอเหรอ
ผมไม่ได้เป็นหมอครับ แต่ผมเป็นห่วง เป็นห่วงคนแบบพี่ เป็นห่วงคนไทยทุกคนที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เรามาช่วยกันได้นะครับ ช่วยกันเปลี่ยนแปลง เพียงแค่พวกเรา รับผิดชอบต่อตนเอง โดยการสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มสังสรรค์ ล้างมือทุกครั้งหลังได้รับการสัมผัส เว้นระยะห่างทางสังคม เพียงเท่านี้ก็เป็นการรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมได้แล้วครับ ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงวัฒนธรรม